นี่ค่ะ นี่คือเบื้องหลังค่ะ
นี่นะคะ เป็นแบบว่าเรากำลังจะสอยผลไม้สวรรค์นะคะ
ว้าว
ผลไม้สวรรค์แบบกินแล้วอิ่มทิพย์มากเลยนะคะ
ดาวอะค่ะผลไม้สวรรค์ขนาดใบไม้ยังเป็นสีขาวเลยค่ะ
พัดมาค่ะพัดกันมาค่ะ พัดขึ้นไปดูสิคะมีอะไรกินบ้าง
อ๋อลูกผลไม้ออกมาเป็นดาวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
สอยดาวค่ะสอยดาว
ดูท่าว่าจะนานแล้วผลไม้ก็จะเหมือนแสงแสง
ค่ะ
เน่านิดนึงหรือยังไง
เอาผลไม้นาน
พัดไปอีกค่ะเพราะว่า
เขาก็กำลังถ่ายคลิปลงช่องเรานะคะก็เดี๋ยวเราจะแนบไปให้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลัง
ขอบคุณค่ะ
มาก็ล่าสุดโทรศัพท์
ค่ะเราเจอยูทูบเบอร์นะคะสองช่องเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นช่องโอเคไดรี่เลิฟลี่นะคะ นี่อีกช่องนึงค่ะเป็นช่องมาใหม่นะคะ อยู่ข้างหลังเรานะคะนี่กำลังถ่ายทำอยู่นะคะนี่นะคะสามคนนั้นนะคะ เป็นช่องยูทูบเบอร์ช่องใหม่นะคะเดี๋ยวเราถามเขานะคะเขามาจากช่องอะไรนะคะ อันนี้มาจากช่องอะไรคะเนี่ย
โอเคค่ะ
ช่องโอเคได้
อ๋อช่องโอค่ะ
ดาราค่ะ
ฝากช่องน้องโอเกะด้วยนะคะ
ได้ครับทุกอย่างแล้ว
ออมออมทุกอย่างนะคะ ออมบุญทุกอย่าง
ขอเจริญพรคุณโยมทุกท่านที่ร่วมทำบุญถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์
สาธุค่ะ
ขอเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ
เป็นอย่างนี้เลย
อะไรอ่ะ
เป็นเซมซีเหมือนกันแต่ว่าเป็นเซมซี
อ๋อ อันนี้หยอดไง
ใช่ที่
ไปหยอดสิเจอไปหยอดดิ
โอเคเอาเซมซีแบบ
เท่าไหร่เนี่ย
ไปเสี่ยงเซียมซีดูนะคะ
อายุวันโนสุขังพลัง สองอีกแล้วไม่มีเกมเลยขอญาติโยมจงตั้งใจรับพรอภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโน ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
ใบที่ 23 ความว่าเพตาใหญ่
อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา
ซึ่งนั่นไปในมหาในชลราศี บรรทุกของสินค้าอยู่อาจจะไม่มี
วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สิ้นมีสุขทุกคืนวัน ใครเสี่ยงใบนี้ว่าดีนะลาภนั้นจะเนืองนองเป็นของขวัญจะค้าขาย โอ๊ย ทำไมได้ที่ใบเดิมอ่ะ อย่าได้พันความคิดจิตปองจะถามหาเนื้อคู่ ประเดิมอย่างแส
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
นดีไม่มีสอง จะสมเนื้อสมรักสมศักดิ์ของไม่มีหมอง
อภิวาทนาสีริส นิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา
คงสุขทุกเวลา ถามความเจ็บว่าใครจะหายขาด
วัฏันติอายุวันโนสุขังพ่
เหมือนคราวที่แล้วเลยอะคะ แม้วิธีว่าเป็นความตามกล่าวหา
ลัง
จะชนะสมสถิตดังจินดา ดัง ศาลากล่าวแจ้งแถลงเอ่ย นี่ดีมากเลยนะคะ
ใบเสี่ยงเซียมซีของ Popklin นะคะ ได้ดีมากเลยนะคะ ดีทั้งสอง ใบเลยนะคะ
แต่อันถัดมาไม่
เรากินขนมเบื้องนะคะขนมเบื้องนะคะ
ของเจ๊ดาวไอติม
โอ้ย ติด ติดถุงเลย กินขนมเบื้องนะคะ
เอาหน่อย
ติดไอ้นั่นน่ะครีมอ่ะ ขนมเบื้องค่ะขนมเบื้อง ตอนนี้นะคะเราจะมาดูภพชาติกันนะว่าใครอ่ะ เป็นมนุษย์หรือเทวดานะคะ หรือยักษ์นะคะมาเกิดนะคะ เราจะดูจากภพชาตินะคะ จาก ที่นั่งบน นี่นะคะ ปีเกิดนี่นะคะ อันนี้นะคะเป็นปีหมูนะคะ ก็คือเป็นมนุษย์ผู้หญิงนะคะ ไปค่ะ เดินไปข้างหน้าค่ะ ทีนี้นะคะเราก็ ตัวนี้เป็นอะไรอะคะ นี่ตัวอะไรอะเหรอ
ยักษ์
สุนัขนะคะ เป็นยักษ์ผู้หญิงนะคะใช่ปะ เป็นยักษ์ผู้หญิงนะคะ สุนัขเป็นยักษ์ผู้หญิงนะคะ เอาไปดูไก่นะคะดูไก่นะคะ
เจรจา
ไก่ปีละกานะคะ
เป็นยักษ์ผู้ชายนะคะ เขี้ยวงงเลย
อันนี้คือภพชาติที่มาเกิดนะคะ ว่าเรามาจากอะไรนะคะ เป็นปีวอกนะคะยังหิวอยู่ เอ้ยเป็นยักษ์ผู้ชายนะคะ
แม่ต้องนั่ง
เรามาดูนะคะ นี่ค่ะคือคนที่เกิดนะคะ ปีนี้นะคะเป็น ข้างหน้าต่อนะคะ ข้างหน้านะคะก็
มาแล้วนะ
เป็นปีแพ้นะคะ ซึ่งเป็นปีของดิฉันเองนะคะ เราก็มาดูนะคะ เป็นนางฟ้าผู้หญิงนะคะ นางฟ้านะคะ เป็นเทวดาผู้หญิงนะคะ เป็นเทวดาผู้หญิงนะคะภพชาติเรามาจากเทวดาผู้หญิงนะคะ ที่มาเกิดเป็นปีมะแม่นะคะ โอ้เป็นนางฟ้านางสวรรค์มาเกิดนะคะ เป็นนางฟ้านางสวรรค์มาเกิดนะคะอะไรจะดีเช่นนี้นะคะ แบตเตอรี่ต่ำแล้วอ่ะ
หมด
เอาค่ะต่อไปนะคะม้าเป็นอะไร เป็นเทวดา ผู้ชายนะคะ ไปค่ะต่อออกไปค่ะต่อเร็วเร็วเร็วรีบค่ะรีบค่ะ ทีนี้นะคะเป็นปีมาเสงนะคะ เป็นมนุษย์ผู้ชายนะคะ ไปค่ะไปค่ะ ปีมะโรงนะคะ เป็น เทวดาผู้ชายนะคะโอ้โห แล้วปีกระต่ายนะคะ ปีอะไรปีกระต่าย
เถาะมั้ง
เป็นมนุษย์ผู้หญิงนะคะ แล้วไปค่ะ ปีขานนะคะ เป็น ยักษ์ผู้หญิงนะคะ ปีวัว
ที่เหลือนะคะ ไปหาดูเอาเองนะคะพอดีแบตหมด
คะเราจะไปให้อาหารปลากันนะคะ อาหารนกนะคะ ไปค่ะ ปลามันกินเหรอไอ้เนี่ยกินเหมือนกันเหรอ
กินที่ไหน
อืม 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 กลัวไม่ได้ออกสื่อ
ไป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 เราไปเที่ยวกัน ไปเราไปเที่ยวกัน ไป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 เราไปเที่ยวกัน ไปเราไปเที่ยวกัน เฮ้ยเราอยากไปทะเลอ่ะ เฮ้ยเราอยากไปภูเขา เฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้ เฮ้ยหรือเราจะไปภูเขา เออเราอยากไปดูดาวอ่ะ เออเราอยากไปดูดาว เออแล้วเราจะไปกางเต็นท์เราอยากไปดูทะเลหมอกเราอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออก ไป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 เราจะไปไหนกันดีนะ ไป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 เราจะไปไหนกันดี เฮ้ยทำไมฝนมันตกอ่ะทำไมฝนตกไม่หยุด เฮ้ยพายุมันเข้าเราจะไปทะเลยังไงล่ะอ๋อหรือว่าเราจะไปภูเขา ภูเขา จะมีฝนดาวตกไหมจะมีฝนดาวตกไหมถ้าฝนมันตก เราจะไปที่ไหนอ่ะ เราจะไปดูทะเลหมอกเราจะไปดูที่ไหนอ่ะ ไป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 เราจะไปเที่ยวที่ไหน